射击队嘛，要拍就拍点好的。麻烦你出来一下，我有话要跟你说。一会儿比赛的时候，麻烦你离场。
为什么？
你影响我了。
有蚊子。
你挡我路了。
干嘛呀，陈静安？
我感觉我对你有点上瘾。
喜欢他？嗯，陈静安，我们正式交往。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับเจเจ้เมาท์มอยซอยซีรีส์กันอีกแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับตัวอย่างซีรีส์เรื่องพิชิตรักนักแม่นปืนหวานฟินสมใจกันไหมเอ่ยคือซีรีส์เรื่องนี้เราเชื่อว่าทุกคนคงจะตั้งตารอชมผลงานของหูอี้เทียนหนุ่มหล่อหน้าใสสุดกร้าวใจคนนี้อย่างแน่นอนที่มาประกบคู่กับสาวน้อยหน้าหวานยิ้มละลายใจอย่างสิงเฟยกันอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะแน่นอนว่าเจเจมีข่าวดีมาบอกกับทุกคนค่ะซีรีส์จีนเรื่องพิชิตรักนักแม่นปืนพร้อมออกอากาศให้ทุกท่านได้เตรียมฟินกันแล้วในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันนี้แล้วและช่องทางที่จะมาเสิร์ฟความสุขให้เราได้ไปฟินกับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือแอป WeTV จ้ามีแอปนี้ติดเครื่องกันไว้หรือยังเอ่ยถ้ายังก็รีบโหลดกันเลยนะซึ่งซีรีส์พิชิตรักนักแม่นปืนเป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของถังซินนางเอกของเรานั่นเองค่ะเธอเป็นนักข่าวสาวฝึกหัดน่ารักใสๆกระทั่งวันหนึ่งเธอต้องไปสัมภาษณ์นักกีฬายิงปืนสั้นเซินชิงหยวนหัวหน้านักกีฬาพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะซึ่งพระเอกเขาก็มีเป้าหมายคือการได้เข้ารอบชิงโควต้ากีฬาโอลิมปิกเขามีความพยายามมุ่งมั่นมากแต่ไม่รู้ว่าเพราะกีฬานี้ต้องใช้สมาธิขั้นสูงด้วยหรือเปล่านะถึงทำให้พระเอกของเราดูนิ่งดูเย็นชาได้ถึงขนาดนี้แต่แน่นอนว่าพฤติกรรมของเขาจะต้องเปลี่ยนไปเมื่อนางเอกเข้ามาในชีวิตของเขาจนเธอเข้ามาอยู่ในหัวใจของเขาโดยที่ไม่รู้ตัวแน่นอนว่าการที่เขาได้หัวใจ spark กับเธอนั้นก็ไม่รู้ว่าโลกกลมหรือพรหมลิขิตกันนะเพราะความจริงแล้วเธอเคยแอบชอบเขาตอนสมัยเรียนเมื่อ4 ปีก่อนแต่เขากลับจำเธอไม่ได้ซะอย่างนั้น
唐心。
และเรื่องราวการทำงานที่เธอจะต้องถ่ายกิจวัตรประจำวันของเขาก็ยิ่งส่งผลต่อจิตใจของเขาทำให้เขาขาดเธอไม่ได้ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับความคลั่งรักนี้โอ้ยดูเขาแต่เราเขินซีรีส์เรื่องนี้มีให้ชมกันแบบจุใจถึง40 ตอนกันเลยทีเดียวตอนละ45 นาทีเรียกได้ว่าดูให้ตาแฉะกันไปเลยซึ่งเราคิดว่าจำนวนตอนเยอะขนาดนี้จะต้องมีปมมีดราม่าให้ต้องติดตามกันบ้างแหละเห็นที่ว่าเรื่องนี้เราคงต้องบริหารตับบริหารไตให้แข็งแรงซะแล้วล่ะค่ะโดยรวมแล้วว่าเพราะเรื่องนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะเพราะซีรีส์จีนส่วนใหญ่จะให้ข้อคิดให้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างรวมทั้งซีรีส์เรื่องนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการสู้เพื่อความฝันหรือความรักถ้าเราไม่ยอมแพ้สักก่อนสักวันหนึ่งโอกาสนั้นก็จะเป็นของเรา แล้วมาติดตามความรักสุดฟินของถังซินกับเซินชิงหยวน ว่าอะไรที่ทำให้เขาตกหลุมรักเธอ และเธอจะพิชิตใจเขาได้อย่างไร ความรักของเขาและเธอที่ต้องฝ่าฟัน จากสถานะแค่เพื่อน แล้วกลายมาเป็นแฟน support กันจนประสบความสำเร็จ จะทำให้เราฟิน หรือน้ำตาซึมกันขนาดไหนนั้น ก็มาติดตามรับชมพร้อมกันได้ที่แอป WeTV นะคะ สามารถเมาท์มอยกับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ด้วยนะ เห็นไหมล่ะว่ามีแต่คนรอดูซีรีส์เรื่องนี้ทั้งนั้นเลย ไม่ได้โม้ถ้าพลาดเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะ สุดท้ายนี้เน็ตพร้อม ใจพร้อม ก็ไปตามฟินพร้อมกัน ต้อนรับเดือนแห่งความรักกับซีรีส์เรื่องพิชิตรักนักแม่นปืน ทางแอป WeTV วันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้เด้อจ้า เวลา 1 ทุ่มนะคะ แล้วมาพบกับเจเจ้มะมอยซอยซีรีส์กันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย